ความหักเพิ่นก็ยังหวานชื่นคือเก่าเพิ่นว่าเนาะก็ยังคบก็ซื้อว่าคบกันหลายๆเดือนได้สาวพันธุ์ได้กับอ้ายนี่นะ
งาน
ก็รู้จัก
5เดือนเนาะ5 เดือนเนาะ
กันแต่เปิดใจใหม่ๆเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
สาวาสฮู้อยู่เพราะว่าสาวาสเคยซื้อโทรศัพท์มาให้สาวพันธุ์เนาะ
โดย
โทรศัพท์ก็ยังใช้ได้อยู่บ่
ก็ใช้ได้
ก็ยังใช้ดีอยู่บ่คือจังใด
ก็ยังใช้ดีอยู่
เพราะว่าฮู้จักกันแต่ตอนนั้นแหละก็ล่มกันมาเลยให้หาเดือนได้สาวาสว่าก็แต่ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวซำนะเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
ก็ถือว่าโอ้โห โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เวอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นทางไทยทางลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel ตอนสวยๆเศร้าๆได้น้อยนึงเนาะมื้อนี้เนาะอากาศก็ดีดีเย็นๆเนาะแต่ก็อยู่ห่มก็เย็นออกแดดก็ร้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอากาศก็เริ่มร้อนแล้วเข้าเดือน4เดือน5แล้วเนาะ โดยกับมื้อนี้ก็เดินทางมาเด่นน้ำสาวพันธุ์เนาะมื้อนี้เนาะหลังจากที่ว่าบ่ได้มาหาเพิ่นกะโลนานเป็นเวลาหลายเดือนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วเนาะสาววาสนาก็บ่ได้มาเด่นน้ำสาวพันธุ์อีกเลยเนาะบัดนี้ก็เลยมาเด่นอัปเดตเบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดเด้อยู่จังใดเฮ็ดจังใดปลูกหมักแตงขายเบิดดบ่จังใดเนาะ ก็เลยมาเด่นอัปเดตขึ้นเบิ่งลองเบิ่งเนาะเพราะว่า FC ก็คือสีฮู้เด้เนาะว่าสาวพันธุ์คนใดเนาะสาววาสนาก็มาถ่ายทำตลอดนั่นแหละเนาะ กล้องกาจะแบบ ปิวไปเลยเนาะลมแห้งมื้อนี้นะ โดยก็ไปทักทายสบายดีเลยว่าสาวพันธุ์ขึ้นกับยูนาคือเก่าเนาะมานาขึ้นมื้อนี้สาววาสนามาคนเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกำลังแห่งใจให้สาววาสนานี่เด้อเนาะมาอัปเดตเบิ่งขึ้นมาขึ้นอยู่จังใดกินจังใดทำมาหากินอะไรเนาะสาวพันธุ์คนเก่งของเฮาน่ะเนาะโดยไปทักทายสบายดีสาวพันธุ์น้ำกันเด้อสาวพันธุ์ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะลมเนาะสาวพันธุ์เนาะโดยสบายด
สบายดีี
ไปจังใดมาจังใดเด้มื้อนี้คือมาได้คือบ่เห็นสาวพันธุ์
ไปตลาดไปซื้อเกิบให้ลูก
ไปซื้อเกิบให้ลูกบ่
โดย
เกิบนักเรียนบ่คือเกิบจังใด
เกิบชกธรรมดาใส่ไปโรงเรียนนี่แหละ
ใส่เกิบซบธรรมดาเนาะไปโรงเรียนเนาะ
โดย
น้องขึ้นก็ยังไปโรงเรียนอยู่บ่
ไปคุมื้อ
ถีบรถถีบจักรยานนะ
โดย
แต่ว่าน้องขึ้นกับไข่ในบ่เป็นหนังสืออยู่ว่าสะพันเดี๋ยวนี้
ก็พอเขียนไล่แล้ว
ก็
แต่ก็อ่านหยังก็ทันไล่อะ
อ๋อก็ธรรมดากำลังไปปีนี้ปีแรกเนาะ
โดย
ขึ้นไปน้ำบ่มื้อนี้นะไปซื้อเกิบนะ
ไปนั่งไปเลือกเอาเอง <laughs> ไปชุบบ้านนี่แม่ชื่อมาหายบัดใหญ่พูด
<laughs> ซื้อมาให้ใหญ่พูดบลมตีนกันเนาะ
โดย
ก็เลยขึ้นไปซบเอาเองมื้อนี้ก็เลยพอดี
โดย
มื้อนี้สาวพันธุ์บ่ได้ไปเฮ็ดหยังบ่มื้อนี้อัน
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็แกะงี้หอนแหละ
แกงี้บ่
โดย
แต่ละมื้อสาวพันธุ์ไปเฮ็ดหยังแต่ละมื้อมีหยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดบ่อยู่นานี่
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมี เพราะว่ามันเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดมันฮ้อนแดด
บ่ค่อยมีเวียกเนาะฮ้อนแดดเนาะ ก็อยู่เฮือน
มีแต่แกะงิ้วแกะหยังลัดหัวควายเขาชวนทางหยังธรรมดา
อ๋อบ่ได้ไปถ่ายแก้งิ้วอยู่เฮือนกันเนาะ
โดย
งิ้วสาวพันเองนะบ่
โดย
หลังจากสาววาสนาก็บ่ได้มาหาสาวพันธุ์ก็โดนนานเลยเนาะ
โดย
สาวพันธุ์ก็เปลี่ยนไปหลายอยู่ได้สาววาดว่านะ ก็งามขึ้นอีกอย่างหนึ่งขึ้นก็แบบหุ่นก็คือแบบอวบๆขึ้นเนาะก็ตื่นตาอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คนเห็นคือสิตื่นตาติ
<laughs> หรือว่าเป็นน้ำบ่ได้เกี่ยวข้าวเฮ็ดเวียกหนักบ่สาวพันธุ์ คือเป็น
ก็มีช่องซีเมนอยู่
พอนานหน้าขึ้นเป็นสีเวงๆขึ้นเนาะ กระท่วงขึ้นกับหมอง
เพราะว่าช่วงนี้เราก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดเวียกหนักคือช่วงเกี่ยวข้าวรับน้ำ
โดยก็ได้อัน มีแต่อยู่สลาก็เลยน้ำหนักก็ได้ขึ้นเพิ่มอยู่บ่สาวพันน้ำหนักเจ้านะ
เพิ่มไป3-4 โล
อ๋อเพิ่มไป3-4 โลเลยเนาะ
เพิ่มไป3-4 โล
เป็นจังไรเด้เรื่องของความหักอ้ายเฮาก็ยังกับเจ้าก็ยังร่วมกันอยู่บ่
ก็อันรวมกันอยู่ กำลังไปได้ดี
กำลังไปได้ดีเนาะแสดงว่าร่วมกันซุมื้อมื้อเดจักเทื่อร่วมกันนะสาวพัน
ก็มื้อละเทื่อ
มื้อเดเทื่ออะไรเนาะส่วนใดอ้ายเพิ่นสิโทรมาเวลาตอนไหน
โดย ก็ เพิ่น
เพิ่นก็หัวเนาะเอ้ยเพิ่นนะ
<laughs> ก็ช่วงเวลาเพิ่นว่างเพิ่นก็โทรมา
อ้ายเพิ่นก็ยังขับรถคือเก่าเพิ่นแน่เนาะ
โดย
ก็มีเพนบ่สาวพันว่าสาวพันสิไปหาเพิ่นหรือว่าเพิ่นสิมาหาสาวพันมื้อใดมีแบบได้คุยกันอยู่บ่
ถ้าไปก็ แบบไปหาอ้ายเพิ่นก็ถ้าแบบอ้ายเพิ่นมาขอมาหยังเรียบร้อย
อ๋อถ้าให้อ้ายขึ้นมาพ่อมาขอมาแบบหาพ่อหาแม่สะก่อนจังจะได้ไปหากันได้เนาะ แบบสาวพันธุ์กับบ่กล้าลงไปหาขึ้นโดดเพราะว่า
โดย
แบบเฮาก็เป็นผู้หญิงเนาะสาวพันธุ์เนาะก็อยากให้อ้ายขึ้นเฮ็ดให้ถูกต้องตามประเพณีบ้านเฮาหั่นแหละเนาะ
โดย โดย
แต่อ้ายเพิ่นก็มีให้ความหวังอยู่บ่สาวพันธุ์แบบว่าถ้าอ้ายสิมาปีนั้นปีนี้เพิ่นก็เคยเว้าอยู่บ่
ก็ว่าอยู่เพิ่นก็ถ้ารอเพิ่น มีเวลาว่างจะเพิ่นเบิดอันฮอดรถเพิ่น
เพิ่นพรฮอดรถอยู่เนาะ
โดย
ก็ยังโดนบ่สาวพันธุ์ฮอดรถเพิ่นสิเบิดนะ
ประมาณ2 ปี
สาวพันธุ์ก็รอไปอีก2 ปีเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
แต่กะเวลาอันสื่อสารกันกับแบบปกติเนาะสาวพันธุ์น้อยกับบ่มีแบบ
ก็ปกติ
ยังบ่เปลี่ยนไปอย่างเลยเนาะ
ยังคือเก่า
เพราะว่าสาววาดเห็นน้ำอ้ายขึ้นกับมักหดสาวพันธุ์ดงเพชรดงหยังเนาะก็คือว่าความฮักกับหวานยังหวานอยู่เนาะสาววาดเบิ่งนี่เนาะ <laughs> สาววาดมาถ่ายแบบนี้อ้ายขึ้นอาจสิเห็นเนาะ
โดย
เพราะว่าเห็นกับบ่เป็นหยังสาววาดมาถ่ายมาอัปเดตเนาะสาวพันธุ์เนาะมาเด่นน้ำกันเนาะเพราะว่า
เป็นก็บ่เป็นหยัง โดย ถ้าเฮาทาดินทาหยังเฮาเคยรู้จักกันเนาะ
เคยฮู้จักกันเคยมาเด่นน้ำฮู้จักกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่า
โดย
อีกเป็นหนึ่งคนที่สาวพันธุ์ก็เป็นคนที่ ทีมงานหรือว่า FC สาวาสก็คือสิฮู้ดีเนาะสาวพันธุ์เนาะเพราะว่าเฮาก็เคยมาถ่ายทำกันหั้นนะ อ๋อปีนี้กับสาวพันธุ์ได้เฮ็ดนาอีกคนเดียวอีกว่าปีนี้
สิได้เฮ็ดคนเดียว คนเดียวคือเก่า
อ้ายขึ้นกะมีเงินขึ้นกะจ้างซอยเนาะถ้ามีเงินกะเนาะ
โดย
ขึ้นมีบ่สาวพันขึ้นว่าสมมติว่าไม่ได้ยามเห็นไห้เห็นหน้าแบบนี้อ้ายขึ้นสิจ้างซอยนะสาวพัน
เป็นกะเว้าอยู่
ก็เว้าอยู่เนาะ
โดย แต่ถ้ายามให้หน้ากะอย่าพากันมาจ้างช่อยเพิ่น
โดย แต่กะสาวพันกับบ่ได้โอ้ได้ล่มไผเลยกะมีแต่ล่มอ้ายขึ้นแล้วก็แล้วเลยเนาะ
โดยเพราะเป็นอ้ายเพิ่นคนเดียว
ล่มคนเดียวแล้วก็ยาเลยสาวพันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ว่า ล่มแล้วล่มเลยเพิ่นบ่ได้ลอกแลกไปทางใดเนาะสาวพันเนาะ
โดย
ก็คือห้องน้ำนี่ก็เห็นแล้วเรียบร้อยเนาะสาวพันเนาะอันนี้เนาะ
แล้วเรียบร้อย
เข่าพร้อมเข่าเรียบร้อยแล้วแต่โลนนะบ่สาวพัน
แล้วแต่เลย
กันสาวาสนาบ่ได้มาโลนมาบัดนี้กับห้องน้ำขึ้นแล้วแต่เนาะ
โดย
สาวพันก็มีแฟนการอยู่บ่อยากไปหาเงินเมืองไทยเมืองอย่างแบบนี้มีอยู่บ่
ก็อยากไปก็มันก็ไปบ่ได้บ่มีผู้อยู่นำพ่อแม่คือเว้า
เออก็คือว่าแล้วพ่อแม่ก็เพิ่นก็เฒ่าแล้วอีกอย่างลูกเจ้าก็ยังเรียนตอนนี้เนาะ
โดย
เพิ่นก็บอกฟังความอยู่บ่น้องจันก็ได้
ก็ข้างครัวอยู่
สาวพันบ่ได้เมื่อบ้านนอนนาอยู่แหละสู่แต่ละมื้อนี่
นอนแต่นาก็เมื่อช่วงแบบมีเวียกมีหยังก็เมื่ออยู่ ไปงานไปหยังก็เมื่อตอนแรกออกมานะ
ออกมาเนาะเพราะว่าถ้าเป็นเวียกมีบุญที่ศีลแบบนี้เนาะก็ได้เมื่อ
โดย
ตอนแรกก็มานอนนาคือเก่าเนาะ
โดย
แล้วก็ <coughs> สาวพันธุ์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ขึ้นกับรู้มันแต่ช่วงนี้หากบ่มีงานอย่างทำเนาะสาวพันธุ์เนาะก็เลย
มันแดดแน่น้ำก็บ่มี
คอนเดต <laughs> สาวพันธุ์กินน้ำอยู่ใช้อยู่นี่นะ
<laughs> น้ำสาง
ตักน้ำสั่งมากินบ่ไก่บ่น้ำสั่งนะ
น้ำสางหน้าสระมัน
น้องซ่านี่บ่
บ่พระนะน้องสระไป
อ๋อมีน้ำเนาะน้องซ่าเจ้าน้ำบกแล้วบ่เคยจากไหน
บกแล้ว
บก
บกจะเหิง
บกก็แต่จะผูกแตงคนบ่
โดย
ได้ปลาใหญ่มีปลาใหญ่บ่สาวพันธุ์
ก็บ่มีเพราะว่ามันบกคุปีอย่างเก่งก็ซ้ำพามือพาหยัง
อีกอย่างหนึ่งปลาในหนองในอย่างเพิ่นกับในนากับสิบเข้าเนาะสาวพันธุ์เนาะเพราะว่าหนองนูนเนาะหนองนี่เนาะ
โดย มีแต่ปลาหาชื่อปลาธรรมชาติ
โดยถ้าเป็นหนองในกลางนาจะมีปลาธรรมชาติหลายอยู่นี่ปลาสาวพันธุ์ขึ้น หนองน้ำมันกับอยู่เทิงโคกหนองก็ได้บกไว้เนาะสาวพันธุ์
โดย
อากาศก็เย็นดีเนาะวันนี้เนาะ
วันนี้ก็สิบดลม
โดย ก็เคยพ่ออยู่ไปตลาดก็พ่อสาวพันธุ์ดูอยู่เนาะอยู่ตลาดเนาะ
โดย
ก็หากบ่ได้มีเวลาทักทายขึ้นกะต่างคนต่างยากเวียกไปไปมัน
ต่างคนต่างไปหาชื่อเนาะ
<laughs> ไปหาซื้อก็ได้ไม่ได้ ทักทายให้ FC เบิ่งเนาะเพราะว่า FC สามารถก็คือสีอยากเบิ่งอยากส้มอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่าบ่เห็นโดนนานเลยอีก2-3 เดือนได้ไปจักสาวพันบ่เฮาบ่ได้เห็นกันนี่
ส้มก็ บ่คือเก่าปานใดเด้ <laughs>
<laughs> ก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นเนาะ
เออแล้วก็สิอ้วน
<laughs> น้ำหนักเพิ่มได้งามเนาะเพราะว่าตอนนั้นก็พร้อมพูดตอนนี้ก็พอดีสาวพันเลย ตอนนี้ก็เป็นน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ฮอดบ่50
ติดมื้อนั้น53
53 โลเนาะ
จาก40 48เป็น53
จะขึ้นก็ขึ้นตั้งมัน5 โลเนาะ ขึ้น5 โลแต่ก็ยังดีให้เลยเพราะว่าสาวว่าก็50ปลายก็ยังตุ้ยกว่าเจ้าได้ว่าคอยเตี้ยกว่าเจ้าวะ <laughs>
ก็อ้วนอยู่
เลยอ้วนคอย55แล้วคอยเนาะมันหักแบบ คือว่าแหละคนเตี้ยเนาะมันก็เลย อันชิ้นลาย
<laughs> กำลังว่า อยากลดอยู่ป่ะ
อืม อันเมื่อเช้านี้กินข้าวกับหยังสาวพัน
จ้านี่ กินข้าวจับมันหัวสุก
อืมไปตลาดมีซื้อหยังมากินนะมื้อนี้
มื้อนี้นะ บ่ได้ซื้อหยัง
อืม อืม
เงินบ่ได้ก็บ่ได้ซื้อ
<laughs> บ่ได้ไปหาเงินทางใดเนาะ
บ่ได้ไปหาเงินทางใด
<laughs> ก็เลยอันซื้ออย่างไรก็บ่ได้เนาะต้องประหยัด
ซื้ออย่างใดก็บ่ได้ต้องประหยัดไง
อันคือว่าลูกจะไปโรงเรียนนี่เอามื้อจะสักพันสาวพันไปโรงเรียนแต่ละมื้อนะ
ลางมื้อก็ให้5,000ลางมื้อก็ให้3,000
อืม
2,000
ก็แล้วแต่บัตรมีบัตรบ่มีเนาะ
แล้วแต่ ดู
อืม
ถ้าว่ามีก็ให้จำใดเขาก็เอาเขาก็บ่ได้ติว่าจะได้น้อยได้หลาย
เออเพิ่นก็ง่ายอยู่เนาะ
ลางมื้อก็บ่ได้ให้พอพัน
บ่ได้ให้พอพันก็บ่ได้ว่าหยัง
บ่ได้ว่าหยัง
อืมก็เพิ่นก็ง่ายสบายสำบายอยู่เนาะน้อง
ถ้าว่าบ่คิดคิดสิบะเพิ่นมาช่องปาก
<laughs> เพราะว่าบางเทื่อก็ให้ซะพอได้ซื้อข้าวต้มขนมกินน้ำหมู่เนาะ
บางเทื่อก็ให้3,000เอา3ให้ช่องเอาซองนะ
อืมก็เพิ่นก็ง่ายอยู่เลย
เพิ่นก็บ่กล้าขอแหละที่บ่สิว่าสิได้เงินนี่ก็มานั่งเฮียงข้างแม่ก็3 ดบ4ดบบัดแหละ
อืม อืมมานั่งเฮียงข้างค่ะบ่คอบ่
บ่ขอแหล้วแม่เทื่อแม่นี่จักอยู่ว่าลูกอยากได้เงิน
มีแต่ว่า เออเพิ่นเฮ็ดวิธีแบบมานั่งเฮียงข้างแล้วแม่นแน่เนาะอืมเพิ่น
บางเทื่อก็บัดสิไปไหว้ไปก็แม่ให้เฮาได้เงิน จัก2-3,000ไปซื้อขนมกินก็ไปเลยบ่ได้ว่าหลายคำนะเท่านี้แหละก็ไปแล้วบัดนี้นะ
อืม เพิ่นก็เป็นคนบ่ได้ค่อยเว้าลำไรเนาะ
เลย
ถ้าเป็นเด็กน้อยบางคนนี่คอเราได้หาสะพานเลยนั่งบ่ได้นั่งเฮียงข้างฉันนะมาก็คอรถเนาะ
เลย
แต่น้องจันเพิ่นก็ยังมีแบบ นั่งเฮียงข้างแม่ว่าสิไปก็เว้าคำเดียวก็ไปแม่สิให้ก็เอาแม่บ่ให้แล้วก็บ่ก็ย่าเนาะ
แล้วทำเลยก็ไป แต่ไม่ให้ก็เอาไม่ให้ก็ยานะ
อืมน้องก็ง่ายอยู่ ก็ขึ้นกับปหนึ่งก็เริ่มแบบก็เริ่มเป็นแล้วกำลังเฮียน
เพิ่นหาสิเริ่มซื้อเบิ่งหาช่วงเพิ่นบ่ได้ซื้อ
อ๋อ
ไปเรื่องหมู่แล้วว่าเห็นหมู่ซื้อแล้วว่า
ดึงหมู่ ดึงหมู่แล้วก็ดูซักว่าอันมีบางซื่อบางอย่างเลยเนาะ
เพราะว่าครูอาจารย์เองมาขายนะ
อ๋อมาขายขนมอยู่หันในโรงเรียนหัน
ก็ได้ซื้อ ขายโรงเรียนหั่น
อืม
ก็ได้ซื้อตะกี้นั้นไปเป็นเดือนเป็นช่วงก็บ่ได้ค่อยซื้อ
ส่งขึ้นไปแรกๆขึ้นยังแบบบ่ดึงเนาะเพิ่นก็เลยอันบ่ซื้อ
ยังไม่เอาเงินให้เป็น 5,000 10,000ก็ยังซ้ำเก่าจ้ะ
ยังเหลือมาเนาะ
มีช่วงนี้เพิ่นอยากค่อยซื้อแน่
<laughs> เออ
ช่วงหลังมานี่นะ
แบบว่าซื้อแนวข้าวต้มขนมนิดหน่อยให้ได้ละเพิ่นกันเนาะ คิดว่าซื้อขนมน่ะมาให้แม่เห็นบ่เพิ่นให้ว่าเพิ่นกินอยู่พุ่นเลย
อ๋อขนมนั่นถุง500ถุงละพันเนี่ยเพิ่นก็กินอยู่พุ่นแหละ
อืม พระสัมพันธ์เวลาไปโรงเรียนนี่ห่อข้าวบ่จังได
ห่อข้าว
อืม แต่ละมื้อเจ้าก็ห่อข้าวให้ลูกมีแนวกินก็ให้ห่อไปเลย
อ๋อกินก็ไปซื้อสิ้นหมูแล้วก็พวกกันแหนมันยางปิ้งให้
อืมเข้าไป
ถ้าว่าบ่มีแนวกินก็เอาเงินให้เพิ่นไปซื้ออาหารค้า
โดย ก็มื้อนี้ก็มีอันสาวาสก็ มีอัน ของหวานมาเนาะหรือว่าเป็นดิโดอย่างเนาะมาให้สาวพันธุ์เนาะสิได้เพิ่มความหวานให้ขึ้นเนาะสิได้หวานๆเนาะ ขาว่าก็ได้เพิ่มมันความหวานให้สาวพันเนาะ
ขอบใจเรา
โดยจะได้มีเย็นๆชื่นใจเนาะจะได้ความหวานในไว้จะได้อันเจออ้ายใหญ่เฮาอยู่ฝั่งไทยได้มาหาขึ้นเนาะ
ดู
ถ้าขึ้นมาหาการ อันขึ้นก็คือสีหู้ขึ้นก็คือสิพดดงอยู่ดอกสาวาสก็เห็นแต่คำขึ้นมาบอกกันเนาะ <laughs> ตัวบ่ไล่ดอกคำตัวกันนำมาโลดมานำมาหน้าสาวพันโลดทำไมขึ้นมาบวกนี่ แต่ขึ้นก็ยังโดนอยู่ดอกเนาะสาวพันอีกประมาณ2 ปีขึ้นมาเนาะ2
มากกะโล
ปีปลายเนาะ
ต่อไปได้จักหน่อย
เพราะว่าอ้ายขึ้นยังมีภาระอยู่ทางพุ่นเนาะ
ยังมีภาระอยู่
ก็ร่วมคุยกันแต่ละมื้อละเว้นเนี่ยก็คุยกันธรรมดาเนี่ยบ่สาวพัน
ก็ธรรมดา
มีคุยหันคุยนี่เรื่องปกติแต่ละมื้อก็ได้คุยสม่ำเสมออยู่เนาะ
คุยเสมอเมื่อไรแบบ ถ้าว่ามีแวดก็บ่ได้คุยเหอะ
ถ้าบ่มีเวทกับเจ้าบอกเพิ่นบ่
คุย บอกเพิ่น
เพิ่นก็เข้าใจเนาะ
คุยน้องก็เข้าใจ
ว่าเพิ่นก็ใหญ่อะเนาะ
อยู่
เพิ่นก็คือสิเข้าใจอยู่เพ
แต่ว่าเฮาสิไปหันไปนี่เฮาก็แชตบอกเพิ่นก่อนนะว่าพอเว้าใหม่เพิ่น ปิดไลน์
ราะว่าถ้าบ่บอกเดี๋ยวเพิ่นก็ว่าโทรมาบ่ฮับบ่หยังอีกเนาะสะพันก็ว่าไปทางไดก็บ่ฮับเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าก็ถ้าบอกแล้วก็เพิ่นก็สบายใจขึ้นเนาะ
โดย
อ้ายหยังเพิ่นอยู่จังหวัดหยังสาวพันสาวบ้านยังบ่ได้ฮู้เลยว่าอ้ายอยู่จังหวัดหยัง
บ้านเพิ่นบ่
แม่นบ้านเกิดเพิ่นน่ะ
อุดร
เพิ่นอยู่อุดรบ่
โดย
สาวบ้านฮู้แต่ว่าเพิ่นเป็นคนขับรถเนาะขับรถแบบแท็กซี่อย่างนี้เนาะสาวบ้านเนาะ
โดย
แต่ก็ยังบ่ฮู้บ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่นแต่เพิ่นก็บ่เคยมีครอบครัวบ่สาวพันคือว่ามีบ่
เพิ่นก็เคยมีแต่เลิกกันไปหลายปีแล้ว
เราก็มีลูกบ่สาวพัน
แล้วเดี๋ยวนี้ก็บ่จักก็บ่ได้ค่อยถามเพิ่น
ก็ไปชมไปซื้อก็บ่ได้ถามหยังเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเคยมีครอบครัวที่แต่ว่าเลิกกันไปแล้วนะ
สาวาสก็ สาวาสก็รู้จักกับอ้ายกันอยู่หักบ่ได้ถามถึงอันแบบ ลึกซึ้งปานนั้นเนาะสาวพันเนาะบ่ได้ถามว่ามีลูกหรือบ่มีลูกเพราะว่าเฮาบ่ได้ร่วมกันหั้นนะเนาะสาวพัน
โดย ก็ร่วมกะเฮาก็บ่อยากก้าวก่ายเรื่องของเพิ่นปานใดนะมันพอมันผ่านมาแล้วนะ
ทัก อ๋อก็มีแต่ว่าให้เพิ่นบอกอีกค่ะเพิ่นอยากบอกเพิ่นก็บอกเองเพิ่นเนาะสาวพันเนาะ
โดย ถ้าเฮาอยากถามเพิ่นก็สิบอกอยู่แต่เฮาก็บ่อยากก้าวเรื่องของเพิ่นเนาะ
มันผ่านไปได้ก็ผ่านไปเนาะ
เพราะมันเป็น ผ่านไปมันเป็นอดีตผ่านไปแล้วนะ
แม่นมีแต่เว้าถึงอนาคตต่อไปข้างหน้าเนาะ
โดย
สาวพันธุ์เพิ่นก็ฮู้อยู่ได้ว่าเพิ่นก็รับได้ทุกอย่างเนาะเพราะว่าเรื่องอดีตก็บ่เก็บใส่เป็นความคิดเป็นอนาคตของข้างหน้าเนาะ
โดย
ก็ต้องคิดถึงอนาคตข้างหน้ามันผ่านไปแล้วคนเฮามันก็ต้องมีผิดพลาดกันทุกคนแหละเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
ภาษาวาดมาหันเห็นมาหวดจักมาหวดไผบ่สาวพันธุ์หน้าเดียวหน้าน่ะ
มาทายชิโน
มันแซ่บอยู่บ่สาวพันธุ์มาหวด
จักยังทำแล้วมากิน
เพราะว่ามาทางนี้แต่เก่าบ่เคยเห็นมาหวดเนาะอยู่ทางพุ่นก็โลกโลกเด้
ดกแต่ว่าม่วงบ่มีเลย
มะม่วงปีนี้บ่มีเนาะ
บ่มี
อยากกินส้มก็ยังทั้งยากปีนี้
แต่อยากกินส้มกันทั้งเนี้ย
มะม่วงบ่เป็น
แต่อยากกินส้มก็ยังจะซื้อเอาหัว
<laughs> ซื้ออยู่ตลาดมากินเนาะ
ซื้อตลาดมากิน เพราะว่าอยากแล้วจะหมาที่ชอง
แต่แล้วดอกเนาะ
โดย
อากาศดีดีมื้อนี้สาวพันธุ์กับเอ้ยน้องเจ้ากับเอ้ยกับมาแก้งิ้วซอยกันเนาะ
แก
งิ้วนี่เอาเองบ่คือจังได
แก้ปันกันไผมีเงินก็ซื้อเสื้อซื้อหมอนมายัดเอาหั่นนะ
อ๋อซื้อเสื้อซื้อหมอนมายัดเอากับปันกับพี่กับน้องแบบนี้แน่เนาะ
แต่ไผอยากได้หยังก็ซื้อเสื้อมายัดเอาของไผของมันนั่นแหละแต่ละแก้นำกัน
อัน โดย โดยอันผู้ชายคนเมื่อกี้นี่น้องหรืออ้ายเจ้า
เนาะ
อ๋อเจ้าก็มีน้องชายอีกบ่อะนะ
มีน้องชายสามคน
เพิ่นมาแต่หาเงินบ่คือจังไดสาวพันธุ์
มาแต่หาเงินเพิ่นน่ะ
อ๋อเพิ่นออกเฮือนบ่คืออยู่เฮือนแถวบ่
เพราะว่าเพิ่นยังอยู่เฮือนนำแม่เฒ่าเพิ่นอยู่
สาวาสก็เคยเห็นน้องไผ่เจ้าอยู่เนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าอันเป็นน้องไผ่เจ้าได้สาวพันธุ์
โดย
ก็เลยอันบ่ฮู้คนน้องไผ่เจ้ากับคนบ้านนี่บ่
คนบ้านเป็นบ้านเดียวกัน
อ๋อสาวบ้านน่ะแม่นอยู่เฮาคนบ้านเดียวกันเนาะสาวพันธุ์บ้านใหญ่เนาะก็เลยบ่ค่อยฮู้กันนะแบบมันคนละรุ่นกันเนาะ
โดย โดย
ก็ดังมาเห็นมานี่ว่าเออเป็นน้องไผ่สาวพันธุ์ก็เป็นน้องสาวพันธุ์เนาะ
โดย
ก็เลยมาแต่หาเงินขึ้นมาเก๊กงิ้วซอยประสันว่ามาแต่ตลาดน้ำกันกับเจ้าบ่
มาตลาดกับพาเพิ่นไปแล่นบัตรเพิ่นไปเฮ็ดบัตรเพิ่นสิลงไปหาเงินเลย
อ๋อไผอ้ายน้องหรือว่าอันพี่นางหรือ
น้อง น้อง
น้อง
น้องกับเมียเพิ่นน่ะ
เออไปเล่นวัดบ่
โดย
เจ้าก็มีแต่ว่าวัดสปอร์ต
มีแหละ
มีแต่โดนเนี่ยเนาะ
มีแต่โดย
เล่นวัดแพงบ่สาวพัน
ก็เฮ็ดธรรมดาก็คนหนึ่ง4,000
4,000 บาทเนาะเพิ่นสิไปทำงานกรุงเทพปีนี้กันเนาะ
โดย โดย
เพิ่นมีลูกหรือบ่
ยังบ่มี
โดยนี่เนาะนั่นก็คือลูกสาวพันธุ์เนาะนะอันขึ้นมาแต่ตลาดกับแม่ขึ้นนะ เพิ่นเป็นใหญ่ได้แล้วนะเนาะน้องจัน
เก่า
9 ปีได้เนาะสิเข้า10 ปีได้ เพิ่นก็อยากได้เงินก็ไม่สิขอสาวพันธุ์ว่ามานั่งใกล้แม่ได้แม่นว่าให้เทื่อละพันสองพันบ่ให้กะเพิ่นบ่ว่าหยังเนาะ
เพราะว่า
ความหักเพิ่นก็ยังหวานชื่นคือเก่าเพิ่นว่าเนาะก็ยังคบก็ซื้อว่าคบกันหลายๆเดือนได้สาวพันธุ์ได้กับอ้ายนี่นะ
นะ
ก็รู้จัก
หาเดือนเนาะหาเดือนเนาะ
กันแต่เปิดใจใหม่ๆเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
สาวาสฮู้อยู่เพราะว่าสาวาสเคยซื้อโทรศัพท์มาให้สาวพันธุ์เนาะ
โดย
โทรศัพท์ก็ยังใช้ได้อยู่บ่
ก็ใช้ได้
ก็ยังใช้ดีอยู่บ่คือจังใด
ก็ยังใช้ดีอยู่
เพราะว่าฮู้จักกันแต่ตอนนั้นแหละก็ล่มกันมาเลยให้หาเดือนได้สาวาสว่าก็แต่ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวซำนะเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้สะเข้า6 เดือนแล้วก็ถือว่ายัง โอเคอยู่ได้ร่วมกันฮู้เรื่องเข้าใจกันหลายเติบอยู่ได้เนาะ
เข้าใจกันทุกอย่าง
ล่มแบบไรก็ต้องเข้าใจกันแหละล่มขนาดนี้แหละเนาะ
ถ้าว่าแม่แล้วเราบ่เข้าใจกันก็ถามกันเว้ากันนะ
มีอยู่บ่สาวพันธุ์แบบว่า มีงอนมีอย่างแบบเข้าใจผิดอย่างกันนะสาวพันธุ์มีอยู่บ่
ก็มีเด็กหน่อยก็ว่าถามหยังก็ เว้ากันก็เข้าใจอะนะ
อ๋อก็มีงอนนิดหน่อยเวลาแล้วก็ง้อกันคือเก่าก็เว้ากันแล้วก็เข้าใจกันคือเก่าเนาะส่วนหลายแล้วคนที่เจ้าเป็นทายพายงอน
ก็ แตกต่างคนต่างค่ะ
<laughs> <laughs> ต่างคนต่างงอนแบบว่าจังเถื่อก็เว้าว่าเขาข้อกันนะกะ ต่างคนต่างอัน
มานั่นก็
นั่นเนาะ
ว่าเข้าใจกันได้ก็ดีกันเถื่อ <laughs> แต่บ่นั่นดอก
<laughs>
แต่หากันบ่ได้งอนกับพ่อมือดอกตามนาที2 นาทีแหละ
นิ่งหน่อยก็โทรหากันแล้วเนาะ
เพราะว่าเฮาโทรหากันคุมื้อได้นะ
โดยก็แบบว่าสมมุติบ่งอนมันก็ต้องมือใดงอนไหนยังคิดฮอดกันนะเนาะสาวพันธุ์เพราะว่าคนหักกันเด้ถ้าสมมติว่างอนแล้วก็ ง้อกันคือเก่ามันก็ต้องมีเป็นธรรมดาที่ว่าต้องมีแบบ
มันจะมีช่วงเฮาเข้าใจผิดนะบ่พอใจเล็กน้อยก็มาหาแล้วเว้าคุยกันก็เข้าใจกันก็คือเก่า
บ่พอใจกันนิดหน่อยเนาะ คุยกันต่อไปได้เนาะ
ดู
โดยก็ขอให้ความหักสาวพันธุ์ได้สมบังขอให้อันอายกับสาวพันธุ์นั้นคุยกันไปแบบนี้ตลอดแหละเนาะจะได้มีความสุขทั้งสองทางเนาะ
ดู
ก็สิขอจบคลิปล่ำลาสาวพันธุ์ให้สาวพันธุ์ได้พักผ่อนแก้งิ้วก่อนเนาะสาววาสนาก็สิเดินทางเมื่อเซโนต่อเนาะมื้อนี้เนาะ
ดู
โดยสบายดีโอ้ยก็ได้โอ้ได้ดมกับสาวพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะเพราะว่าสาววาสก็มาอัปเดตขึ้นก็ยังมีคนอ้ายอยู่ไทยเนาะยังมาคุยโอ้ลมกับเพิ่นอยู่กะลมกะฮักกันดีอยู่เพิ่นว่าเนาะกะเขาอกเข้าใจกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยกะ
สบาย
ขอให้ความฮักทั้งคู่สมบังเนาะขอให้แบบ อันร่มกันให้ถือกันเข้าข้อกันให้ร่มเข้าใจกันเนาะจะได้ อันมีความสุขทางสองทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวาสก็บ่ได้มาหาสาวพันธุ์ก็เป็นเวลาก็หลายเดือนเลยเนาะก็เลยมาเด่นน้ำเพิ่นขึ้นกะตื่นตาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวพันธุ์กะ เพิ่นก็งามขึ้นอยู่อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็หุ่นอวบขึ้นน้ำหนักขึ้น5 โลขึ้นว่าสันว่าเนาะ สาวาสมาคนเดียวมื้อนี้ก็เลยมานากันเลยอากาศก็เย็นๆดีๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวาสก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC สาวาสนาหลายเนาะที่ติดตามรับชมช่อง YouTube สาวาสนามาโดยตลอดเนาะขอบคุณขอบคุณได้หลายที่หักแพงแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวาสก็สิขอตัวล่ำลากลับบ้านซะก่อนเนาะบัดนี้เนาะจะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี